ทริปนี้ไปดำน้ำที่เกาะแสมสารนะคะ นี่ลงเรือไปแล้ว น้ำใสมาก เดือนกุมภาถึงเมษานะคะ เป็นช่วงเดือนที่น้ำใส ใสจนเห็นแบบสีเขียวพื้นข้างล่างเลย นี่ลงเรือมาแล้วค่ะ ตรงนี้จะมีการจ่ายค่าธรรมเนียมการเข้าตรงอุทยานแห่งชาติตัวนี้นะคะ ก็คือคนละ 50 บาท นี่ตรงนี้คือเขาพามาฝึกใช้ snorkel เนาะ ก่อนที่จะไปดำน้ำจริง ก็มีปลาเยอะแยะแต่น้ำใสจริง นี่คือจุดมุ่งหมายเราจะไปดูปลานีโม่กัน อันนี้คือที่รังของปลานีโม่นะคะ เขาจะไม่ไปไหน เราสามารถลงดำน้ำลงไปถ่ายรูปกับเขาได้เลยแบบนี้ ปลาตัวใหญ่แล้วก็คือสวยมากน้ำใสจริง ตอนดำน้ำก็จะมี เขาก็จะให้เราเลือกนะ ก็มีดำน้ำลึกกับดำน้ำตื้นเนาะ ตัวนี้ก็คือรังปลานีโม่ ถ้าดำน้ำลึกก็จะมีดูปะการังนิดหน่อย อันนี้โชว์ความใสของน้ำนะ แล้วก็ขึ้นมาเก็บตกภาพที่ชายหาดนะคะ เล่นน้ำตรงชายหาด เพราะว่าไปดำน้ำตื้นแล้วก็ไปจอดเรือแล้วเรือมันโคลงก็คือเริ่มเมาเรือกันแล้ว อันนี้คือมาเก็บภาพนะคะ สวย แสมสารไม่ไกล ค่าใช้จ่ายไม่แพงด้วย ไปกันนะ เกาะแสมสาร ทะเลสัตหีบ